ได้ไหมคะลูก
ว้ายมานี่เลย หนูเดินมาเองเลย
ที่นี่แบบนิ่มมากลูก หนูไม่ต้องกลัวล้มเลย
ไปสไลเดอร์เด็กไป
ไป อันนี้เดินเองเลยลูก นั่นแหละ
จริงๆอันนี้ก็ได้นะเนี่ยไม่โค้งด้วย
ได้
แต่ชันไปหน่อย
อันนี้เล่นไหม
ชันไปนิดนึง
นู่นก็ได้ของเด็กเต็มเลยลูก
มานี่มา
มีตั้งหลายข้อ
ห้าร้อยอย่างนี้คุ้มนะ
ไปเลยลูกเดินไปเลยค่ะ ปัญญาลุยเลย ปัญญาลุยเลยลูก เดินเลยไม่ต้องกลัวล้มเลยพี่พอนิ่ม
เอาให้เหนื่อยเลยวันเนี้ย สบายแล้วกู
เคี้ยวกราดเคี้ยวกราด Keep walking now. Say hi. Say hi. ไปลูกไป
Hi. Yeah, say hello, baby.
Hello.
How old is she?
Uh, one year old.
One year old.
Say hi. Hey, say hi แล้วปัญญา ไปแล้วลูกไปหาป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าอยู่ฝั่งนู้น
Come here, come here, Kian.
ไปเลย ไปเร็วไปเร็วมาเร็วเนี่ยมาค่ะปัญญามา ปัญญาจ๋ามา ปัญญามา ปัญญามา ปัญญามาจ้ะ ปัญญามาลูก มาเลย ปัญญา ปัญญาจ๋า ปัญญามาเร็วลูก ปัญญา ปัญญากำ ปัญญากำ กำ ปัญญา Say hello แล้ว Say hello บาบราเดอร์บราเดอร์ ปัญญา bye bye แล้วมามาเล่นก่อนมาเล่นก่อนเอ้ย ไม่เอา เฮ้ย don't follow her
ของปัญญาสูงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ถึงหกถึงเจ็ดไหม
เกิน
ไม่น่าถึง
เกินอ่ะ อืมตอนนี้ไปให้ถึงเส้นชัยก่อนไป ไปทางนู้น คือให้เขาเดินเลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มแล้ว
หวานใจเลยดิ เออ
เพราะว่าไม่ไม่เป็นไร ปีนไหมปีนไหม
หิวไหมลูกหิวเดี๋ยวพี่จะเติมนมให้
อย่าพึ่งเดี๋ยวอ้วก เล่นก่อน ไปแล้วไปนั่นตรงนู้นข้างในมี go inside
อันนี้เล่นไม่ได้นะหัวฟาดเนี่ยรถอ่ะ
อ๋อ อันนี้ได้ เอาไหมลูก สไลเดอร์เหมือนเดิม
เล่นเองเลยเหรอ
ไปกับพี่นั่นแหละ
มามาเล่นไหมลูก
ไปกับพี่นั่นแหละ
มามาหนูขึ้นมาเองได้ไหมไม่น่าได้อ่ะ
ไม่ไม่น่าได้ ไปไปช่วยลูกหน่อย อะไร
ไปสามสองหนึ่ง ไปเลยเอาอันไหนอันเล็กก่อน
ใหญ่ไปเลย เดี๋ยวมามีจะลงไปอัดให้
อัน อันเล็กมันอันใหญ่มันสองจังหวะ
อ๋อ มันมีสิทธิ์ติด
เอาแบบช้าไหม
อ่ะ เอาแบบช้าแบบช้า
หรือไปแบบเร็ว
ให้มามีไปนี่ก่อน
ไปคนละฝั่ง
เดี๋ยวเราลงไปอัดให้
แล้วหัวจะฟาดกับสไลเดอร์เลย
อ๋อนี่ slow นี่มี fast นี่ไง
ไหนลอง slow ดิลองดิ
รู้แล้วรู้แล้วมามีต้องนอนเลยเว้ย อย่างเงี้ย
ลูกมันไปเองคนเดียวได้อะ ได้อย่างเงี้ย
มาแล้วกันเนี้ยมา
มามา สาม ไปด้วยนะเนี่ย
ระวังขานะถ้าอย่างเงี้ย
เอาไปด้วย เอาจ้าไปเร็ว โอ้ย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 
ระวังขานะ
ดูด้วย ยิ้มไหม
เอาอีกไหม one more time
ไปไปไปเอาเลยย้อนหนึ่งไว้ เออ ไปยัง เฮ้ยเฮ้ย เร็ว นะคะสามสองหนึ่งโอ้ย
<laughs> เก่งค่ะ